ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง โปรดตรวจเช็คประตูหน้าต่างให้เรียบร้อย มิเช่นนั้นแล้ว คุณผู้ฟังอาจจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามาฟังอยู่ข้างๆกับคุณผู้ฟังด้วย ก็เป็นได้ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปกันเลยครับ เสียงปริศนายามวิกาล จากกระทู้พันทิป เสียงตุก ปริศนา เราอยากมาเล่าเรื่องที่เรา ได้ยินเสียงเหมือนกับสิ่งของ ที่ได้ตกลงมาจากที่สูง หรืออะไรสักอย่างนี้แหละ เสียงนั้นดังจากข้างๆบ้าน ได้ยินมาตลอดห้าเดือนแล้วค่ะ ซึ่งตัวเราก็ยังหาคำตอบ ไม่ได้ว่าคือเสียงอะไร ขอบรรยายสภาพบ้านเรา คือมันเป็นบ้าน ที่อยู่ชนบท รอบๆบ้านของแต่ละคนในหมู่บ้าน ก็ไม่ค่อยมีใคร ก่อกำแพงปูนค่ะ ส่วนมากจะเป็น รั้วไม้ธรรมดา ถ้านึกไม่ออก ให้นึกถึงบ้าน ในหนังไทยบ้านเดอะซีรีส์ค่ะ แล้วบ้านเรา รอบๆบ้าน จะปลูกต้นไม้รอบตัวบ้านเลย ซึ่งห้องเรา จะอยู่ชั้นล่างของบ้าน แล้วข้างๆบ้านเรา ที่เปิดประตูหน้าต่างออกไป จะเป็นต้นขนุนค่ะ ซึ่งปกติ เราจะเคยได้ยิน เสียงตุบบ่อยๆ และไม่สนใจอะไร เพราะเข้าใจว่า เสียงนั้นคือเสียง ของลูกขนุนที่หล่น ต้นขนุนบ้านเรา เวลาออกลูก มันจะดกมาก แล้วก็ไม่มีใครเก็บไปกิน สุดท้าย มันก็จะสุกคาต้น และหล่นลงมา เริ่มจากเมื่อห้าเดือนก่อน แม่เราจ้างคน มาตัดต้นไม้รอบๆบ้านให้ เพราะมันรก แล้วแม่กลัวว่า มันจะมีสัตว์มีพิษมาอยู่ ซึ่งคนที่มาตัดต้นไม้ เขาก็ตัดต้นขนุนด้วยค่ะ พวกกิ่งก้าน หรือใบอะไรแบบนี้ไม่เหลือเลย เหลือแค่ต้นเปล่าๆค่ะ ซึ่งรอบบ้านเรา ก็ไม่มีต้นไม้ที่เป็นผลไม้ ชนิดอื่นเลย นอกจากต้นขนุน คืนนั้นที่ตัด ต้นขนุนเสร็จใหม่ๆ ประมาณ สามถึงสี่ ทุ่ม เราได้ยินเสียงนั้น มาจากข้างบ้าน แต่ก่อนหน้านี้ เราจะปล่อยเรื่องนี้ผ่านไป ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะคิดว่า มันเป็นเสียงของลูกขนุน ที่ได้ตกหล่นลงมาจากที่สูง แต่ทว่าตอนนี้ ที่ข้างบ้านเรา ไม่มีลูกขนุนแล้ว แต่เราก็แค่สงสัยค่ะ ว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่ มันเป็นเสียง เหมือนของหนักๆหล่นลงพื้นดินค่ะ หลังจากเสียงตุบ และนั่นคือ จะไม่มีเสียงเสียงอื่นอีกเลย สับประเสียงทุกอย่าง เสียงแมลงตัวเล็กๆก็เงียบหมด ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆค่ะ ถ้าคิดว่าจะเป็นหมา หรือแมวกระโดดลงมา มันจะต้องมีเสียง ที่มันเหยียบใบไม้ด้วยเช่นกัน เพราะบ้านเรา ตอนนั้นมีใบไม้แห้งเต็มไปหมด เวลาแม่เรา ได้เดินมาข้างๆบ้าน เพื่อเก็บตะไคร้ ก็คือได้ยินเสียงเดิน ของแม่ชัดเจนค่ะ เพราะผนังห้องของเรา คือใช้ปูนฉาบแค่บางๆเราได้ยิน เสียงแบบนี้มาทุกวัน บางวันก็ได้ยิน เสียงนี้ติดกันตั้งสามครั้ง ตุบตุบตุบแต่ละครั้งมันจะห่าง กันประมาณแค่สามวิน่าจะได้ แต่ส่วนมาก เราจะได้ยินเสียงนี้ ดังแค่วันละสองถึงสามครั้ง แต่ทว่าเสียงนี้ดัง ไม่เกินสามครั้งต่อวันค่ะ บางวันอาจจะทิ้งห่างกัน เป็น สองถึงสาม ชั่วโมงเลย ซึ่งเวลาที่เสียง จะเกิดขึ้นจะอยู่ช่วง ตั้งแต่สามทุ่มปลายๆขึ้นไป แต่ทว่าเวลาที่ได้ยินบ่อยๆนั้น คือเป็นช่วงเวลา สามถึงสี่ ทุ่ม เราเคยนำเรื่องนี้ ไปบอกกับแม่เรา ซึ่งแม่เรา ก็ไม่รู้เรื่องอะไร ก็เพราะว่าแม่เรานั้น หลับไปตั้งแต่สองทุ่มแล้ว ห้องแม่เรา อยู่ติดกับห้องเรา วันนั้นเรากับแม่ เลยนัดกันว่า ถ้าเราได้ยิน ให้เรียกแม่ทันที แล้วแม่จะ เปิดประตูหน้าต่าง ออกไปดูว่ามันคือเสียง ของอะไรกันแน่ สุดท้ายแล้วพอเราได้ยินเสียง แม่เราก็ไม่ตื่น บางวันก็ตื่นแต่ด้วยความ ที่เสียงนั้นมันมาสั้นๆ แค่ตุบเดียวก็เงียบไป กว่าแม่เราจะตื่นและไปเปิดหน้าต่าง เพื่อที่จะออกไปดู มันก็ไม่มีอะไรเสียแล้ว จะถามว่า ทำไมเราไม่เปิดไปดูเอง บอกตรงๆนะว่า เรากลัวค่ะ เรากลัวว่าจะเจอกับอะไร ที่มันไม่อยากเจอหรือเปล่า ก็คือเราใจไม่กล้าพอ โอเคนะ เรื่องที่แปลกอีกเรื่องหนึ่ง คือทุกครั้ง ที่เรากับแม่พูดเรื่องนี้ หรือเสียงปริศนานี้ พอตอนกลางคืนของวันนั้น ก็จะไม่ได้ยินเสียงนี้เลยค่ะ ซึ่งวันนั้น จะเป็นวันที่แม่เรานอนดึก เพื่อที่จะรอฟังเสียงนี้ แต่ถึงกระนั้น เสียงก็ไม่มี ไม่ได้ยินเสียงนั้นเลย แล้วเสียงนั้นมันก็ จะหายไป สามถึงสี่ วันน่าจะได้ พอว่าเรากับแม่ เริ่มไม่สนใจมันแล้ว แม่เราก็ไม่ได้นอนดึก กลับไปนอนตั้งแต่สองทุ่ม แต่ทว่าเสียงนั้นก็จะกลับมาให้ได้ยินอีก ซึ่งแม่เราเคยได้ยิน แค่ครั้งเดียว น่าจะเป็นช่วงเวลาตีห้า ประมาณนี้น่าจะได้ ตัวเราเองก็เคยได้ยิน ช่วงเวลานี้อยู่เหมือนกัน ก็เลยไม่แปลกใจ แม่เราบอกว่า แกได้ยินเหมือนเป็นเสียง พึบ แกว่าไม่ได้เหมือนกับเสียง ของหนักขนาดนั้น แม่เราเลยเดาๆไปว่า มันคือเสียงปีกนี้แหละ คือต้องมีอะไรสักอย่าง ที่เป็นสัตว์จำพวกสัตว์ที่บินได้ อาจจะเป็นไก่หรือนก ที่มันบินมาเกาะอยู่ที่รั้วบ้านเราก็ได้ แม่เราพูดมาอย่างนั้น ซึ่งแน่แหละถ้าเป็นเสียง ของไก่จริงๆนะทำไมถึงมาตอนดึกๆ แล้วฉะนั้นตอนกลางวันทำไมเราไม่เคยเห็นไก่ อยู่ที่รั้วหรือรอบๆบ้านของเราเลย อีกอย่างหนึ่ง คนแถวนี้ที่เลี้ยงไก่ ตอนกลางคืนเขาจะขังไก่ เอาไว้ในเล้า เนื่องจากกันไก่หาย แล้วเราก็เคย ไปอยู่บ้านญาติที่เลี้ยงไก่ แกจะเลี้ยงเอาไว้ ใต้ถุนบ้าน เวลาไก่นอนมันจะมีเสียง ป๊อกป๊อกป๊อก ตลอดเวลา คือมันจะไม่นอนเงียบๆ ทุกคนฟังมาถึงตอนนี้ คิดว่ามันคือเสียงของอะไรคะ หรือมีใครเคยเจอไหม ส่วนตัวเราถ้าเป็นสิ่งลี้ลับ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอเลย ที่กลัว กลัวว่ามันจะเป็นคนเสียมากกว่า คือกลัวว่ามันจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับเราเอาได้ เพราะอยู่บ้านกับแม่แค่สองคนเท่านั้น นั้นแหละนะสำหรับเสียงที่ได้ยิน ทุกวันนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่า มันเป็นเสียงของอะไรกันแน่ ฝากทุกท่าน กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามในตอนต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับเรา ในรายการ เรื่องลึกลับนิยายสตูดิโอ เพื่อให้เราได้มีกำลังใจ ที่จะจัดหาเรื่องแบบนี้มานำเสนอ ให้กับผู้ฟังกันอีกต่อไป ขอบคุณครับ